อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ วันนี้มาถึงที่ kazakhstan แล้วนะคะ ก็อย่างที่เราเคยลงรูปภาพในเพจนะคะ ว่าเราได้เอาของมาเยอะมาก เราเราประมาณ หกสิบ กิโลเดี๋ยววันนี้จะมา unbox กันนะคะ ว่าเราเอาอะไรมาบ้าง โอเค มาดูกันค่ะ กระเป๋าเราใหญ่มาก บางส่วนก็คือเอามากินมาแล้วค่ะ อย่างแรกก็คือ อันนี้เป็นยาสีฟันนะคะ ของคุณแม่แฟน มีซอสแม็กกี้ด้วยค่ะ มีบูดูค่ะ มีน้ำปลาร้าด้วย มีเบนโตะด้วยค่ะ มีกระโปะด้วยค่ะแชมพูมะพร้าวค่ะนี่แหละงาดำเออไม่ใช่งาดำแล้วก็มีทุเรียนกวนด้วยค่ะ แล้วก็มีเทสโต้ค่ะ มีชาเขียวค่ะ มีเกลือฮิมาลายังค่ะ เป็นเห็ด มีต้มยำกุ้งค่ะ ไม่ได้ซื้อหนึ่งค่ะสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดถุงค่ะ เป็นซุกี้ค่ะ เอาไว้กินกับแฟน มีซีอิ๊วขาวค่ะ แล้วก็มีเครื่องปรุงที่ทำก๋วยเตี๋ยวค่ะ นี่ซื้อหนึ่งสองมีพริกป่นค่ะรสไข่เค็มค่ะผงกะหรี่ค่ะผงปาปริก้าค่ะ มีรสชีสด้วยค่ะ อันนี้เป็นขนมจีนนะคะ ข้าวซอยค่ะ มีหนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่งาขาวแมงลักด้วยค่ะ เราชอบมากกินกับน้ำเต้าหู้นะทีจะเป็นของทีอินโดนะคะ ไม่ได้ซื้อหนึ่งซื้อมาเยอะด้วยค่ะ ต่อไปอันนี้ I love มากสลิมนะคะ เคยกินแต่ไม่เคยทำเอง ได้มาสองค่ะ อันนี้ I love เหมือนกัน อันนี้มันเป็นแบบเปรี้ยวๆ เราทำไอศครีมได้นะมีพริกป่นต่อนะคะ นี่เป็นหอมใหญ่หอมแดงแล้วก็หอมเจียวนะคะอันนี้เป็นมะมะมะเขือเปียก มะเขือจำไม่ได้ เราซื้อมาสามถุงนะคะทุกคนซอสหอยนางรมนะคะ แป้งทอดเกาหลีคาซัตก็มีแต่ทำไมต้องซื้อเครื่องปรุงเอาไว้ทำแกงนะคะ มีถั่วด้วยค่ะ มีน้ำปลาร้าด้วย ก็มีน้ำตาลปี๊บ มีน้ำตาลมะพร้าวแบบนี้ด้วย มีน้ำตาลมะพร้าวด้วย แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวด้วย แล้วก็มีเครื่องแกงนะคะ น้ำพริกแนนด้วยแกงเขียวหวาน มีเครื่องแกงที่ทำข้าวหมกด้วยค่ะ นี่รู้สึกว่าซื้อมาแปดถุงนะคะ ซื้อมาก่อน แล้วก็มีผงขมิ้นนะคะ แกงมัสมั่นด้วยค่ะทุกคน แล้วก็ <laughs> ซื้อแป้งด้วยค่ะ แป้งเดี๋ยวผสมไม่รู้ว่าทำไมต้องซื้อ แล้วก็มีกะปิด้วยค่ะ มีช็อกโกแลต น้ำพริกเผาค่ะ อันนี้จะเป็นเปิดกระเป๋าของกินนะคะ แต่บางส่วนก็คือเราแกะมากินแล้วก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน